ลูกค้า เอ้าเพื่อน เพื่อนมันทำอะไรอ่ะขโมยของเหรอเพื่อน เพื่อนมะเขือเทศกู โดดโดดเยาะเย้ยโดดเยาะเย้ยเปรตเอ้ย กูจะยกเขาร้านมึง สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Mini Mart นะครับ ผมพูดได้เลยว่าคลิปนี้นี่เราก็จะไม่มีการโวยวายใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ว้าวโห นี่มันมินิมาร์ทใหญ่โตอลังการเลยครับ ตั้งใจขยันขันแข็งทำงานไหนขอเยี่ยมชมเพื่อนๆหน่อย เป็นยังไงบ้าง คุณลูกค้าเพียบเลย หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> คือร้านอะไรนี่คูเกมศูนย์เจ็ดคูขนาดนั้นเลยไหมเพื่อน story ของผมก็คือว่า ผมจะมาพัฒนาร้านของผมเดี๋ยวผมพาไปดูร้านของผม อันนี้คือร้านของเพื่อนนะ ดูยิ่งใหญ่อลังการดูมี shelf ขายของเยอะแยะเต็มไปหมด ผมอยากเป็นแบบนี้ ตัดภาพไปดูมินิมาร์ทของผม และนี่คือมินิมาร์ทของผมอะไม่มีอะไรเลย คุณลูกค้ามายืนรอแล้ว คุณลูกค้ารอแป๊บนึงฮะผมขอเปิดรายการก่อน น้องๆอาจจะแปลกใจว่าทำไมเงินตรงนี้นี่มันเยอะจังเลยเราเริ่มต้นมาอย่างนี้ได้ยังไงก็คือว่าผมได้รับมรดกมา มรดกจากยายของผมที่เสียไปหาน้องๆท่านได้บอกกับผมว่าเงินก้อนนี้นะไอ้หลานชาย เงินก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายของยายนะแกจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เงินตรงนี้เนี่ยเกิดผลสัมฤทธิ์กับชีวิตแกให้ได้มากที่สุด ถ้ารู้ว่าแกได้เอาตังค์พวกนี้นะไปเติมเกมนะยายก็จะตื่นจากหลุมศพแล้วก็มาบีบคอแกเออ story ประมาณนี้ จริงๆเราไม่เลยผมอ่ะเล่นมานิดนึงแล้วแหละไม่นั่น shelf คงไม่ใหญ่ขนาดนี้มะเขือเทศคงไม่ใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมเลเวลสิบแหละผมแอบเล่นมานิดหน่อยแล้วแต่ก็เงินอะไรก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็คุณยงคุณยายผมยังไม่ได้ตายนะน้องๆ คุณยายมาดูคลิปเราตบหัวกูตายหาแน่เลยรอเล่นนะคะคุณยาย ตอนนี้คุณลูกค้ารอแล้วฮะเราก็ลุยกันเลยมะเขือเทศเสิร์ฟมะเขือเทศให้ลูกค้าก่อนนะ สวัสดีคุณลูกค้า เดี๋ยวผมขอเติมของแป๊บหนึ่งเรียงคิวกันมาคิดเงิน ขอให้มีความสุขกับร้านของผมนะครับร้านของผมชื่อ โอ้โหฮะฮะ โอ้โหฮะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าฮะพร้อมให้บริการสำหรับลูกค้าที่เป็นมิตรกับเราเท่านั้นนะใครไม่เป็นมิตรกูตบหัวแม่งให้หมดเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ขอเติมของเข้า shelf ก่อนนะฮะ ลูกค้าหลั่งไหลกันเข้ามาเลย โอเค ของตอนนี้ก็เต็ม shelf เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็คิดเงินครับขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะฮะ อย่าให้รู้นะว่าไปซื้อร้านอื่นนะผมเครื่องยิงด้วย <laughs> โอเคโหเงินตอนนี้เราก็เยอะมากนะ ได้จากการขายของแล้วก็ทรัพย์สมบัติของคุณยายของผมที่ทิ้งมรดกไว้ให้ผมเพื่อที่ให้ผมมาเปิดร้านนี้แต่ใจจริงของผมนะผมอยากเอาเงินตรงนี้ไปเติมเกม <laughs> เก็บเงินก่อนนะ ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเงินเป็นหมื่นเลยโอเคเดี๋ยวเราพัฒนาตรงนี้ต่อเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรโยนเงินไปเลยได้เป็นอะไรเอ่ยเนี่ยได้เป็นไข่อ๋อผลิตภัณฑ์ไข่โหตอนนี้กิจการเรากำลังไปด้วยดีเลยนะน้องๆโอ้คุณลูกค้าก็มาต่อคิวกันใหญ่เลยขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจฮะร้านโอ้โหฮะยินดีให้บริการฮะต้องปั้นไปเรื่อยๆก่อนนะอ่ามีสี่พันสองเลยเหรอไม่เป็นไรเรามีตังค์เป็นหมื่นเลยจัดไปฮะอ๋อมันคือเดี๋ยวนะเอามะเขือเทศแปรรูปเป็นไข่ <laughs> ได้โอมะเขือเทศแปรรูปเป็นไข่ได้ด้วยเหรอโอ้คุณลูกค้าต้องการไข่แต่เรายังไม่มีออเดอร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้าผมอัปเกรดตรงนี้ต่อไปเลยละกันมาเรามีตังค์ตอนนี้อยู่ หกพันสามร้อย สี่พันสองร้อย ก็ได้อยู่โอเคอัปเกรดต่อเลยเสิร์ฟลูกค้าก่อนดูของใน shelf ตอนนี้ไม่มีนะฮะตอนนี้ไข่ขาดแคลนมากฮะมาเลยคุณลูกค้าโอ้ยซื้อของเยอะเลยสุดยอดลูกค้าเอ้าเพื่อนเพื่อนมันทำอะไรอะขโมยของเหรอเฮ้ยมึงขโมยของเหรอเพื่อน เพื่อน มะเขือเทศกู โดดโดดเยาะเย้ยโดดเยาะเย้ยเปรตเอ้ย จำไว้เลยไปครั้งหน้าแล้วกูจะยกเขาร้านมึง <laughs> ผมจะบอกให้ว่าไข่ของผมกับมะเขือเทศของผมเนี่ยสดใหม่ทุกวันนะถ้าอยากได้สดบ้าไปกว่านี้นะครับเชิญร้านข้างๆ แป๊บเดียวผมมีตังค์เจ็ดพันเลยอะโอ้กิจการผมไปได้ด้วยดีนะดีนะผมไม่เอาเงินไปเติมเกมอะ <laughs> ทำตามที่คุณยายของผมบอกให้ทำดีกว่าฮะชีวิตเราจะได้ไปได้ด้วยดีฮะจะได้ไม่อดตายบางทีเราก็ถือหลายชั้นเกินไปวะเราถือได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอไหนกี่ชั้นเนี่ยสองสามสี่ห้าหกโอ้โหแล้วเรียงกันแนวตั้งตรงเด้งเลยนะ <laughs> ไม่หล่นด้วยนะลูกค้าก็เหมือนกันนะ <laughs> ร่ำรวยมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะหลั่งไหลมาเทมาของจริงฮะร้านนี้ไม่ใช่แค่ขายของเน่าอย่างเดียวฮะ <laughs> มอบความสุขให้คุณลูกค้าด้วยโอ้คุณลูกค้าบอกว่าติดใจร้านนี้ร้านนี้ของเสียไม่เป็นไรฮะเอาหาไว้ก่อนนะร้านนี้เหมือนเราต้องจ้างพนักงานเพิ่มแล้วป่ะรายได้มันเยอะขนาดนี้นะผมจ้างสักแสนห้าอะใครอยากมาน้องๆอยากทำงานกับพี่ได้พี่จ้างแสนห้าน้องไม่ใช่ต่อวันนะต่อชั่วโมงอะ ขิงเกิน เราซื้อตรงนี้นี่แล้วนี่อ่าโอเค ยัดไปเลยได้อะไรเอ่ยอ๋อเราได้แล้วเป็นซอสมะเขือเทศตรงนี้น่าจะเป็นน้ำปั่นพอปั่นเสร็จแล้วก็น่าจะเอามาวางแยมไว้ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนนะ เก้าพันสี่ร้อย โอ้แป๊บเดียวเรามีตังค์จ้างพนักงานตั้งแสนห้าต่อชั่วโมง เก้าพันสี่ร้อย นี่มันไม่คณามือผมหรอกลูกค้าบอกมึงอะอย่าบ่นเยอะไข่กูเนี่ยไม่มีนะเอาไข่มาเติมในเชลฟ์ก่อนได้ฮะคุณลูกค้ามาแล้วฮะเสิร์ฟฮะคุณลูกค้า ลูกค้าติดใจร้านผมไงไหนขอดูร้านอื่นนะร้านอื่นไม่มีเลยลูกค้าโถูร้านผมเนี่ยมัน มันมาเห็นไหมของก็มีให้ตลอดไม่มีขาดสายโอ้คนดีซื้อเยอะคนดีซื้อเยอะแถมไข่ไปอีกสองใบเดินไปหยิบได้เลยคุณลูกค้าจัดไปลูกค้าอยากได้อะไรหยิบไปเลยโอ้โหไม่อยากจะขิงว่ะเติมของให้คุณลูกค้าอย่าให้มันขาดสายอย่าให้ในเชลฟ์ไม่มีสินค้าของเราฮะไม่นั้นเดี๋ยวจะโดนลูกค้าตำหนิโอ้ยร้านใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยของในเชลฟ์เนี่ยช้าได้ไงต้องเติมต้องเติมทุกค อนสู้ๆคุณลูกค้ากำลังมาเราต้องเตรียมพร้อมมีสินค้าให้ตลอดนะฮะซื้อเยอะขนาดนี้ก็เหมาไปทั้งร้านเลยฮะคุณลูกค้าโอ้โห มาเลยมาเลยว้าวขอบคุณมากคุณลูกค้าเอ๊ อย่าให้รู้นะว่าของของผมนะไปขายต่อนะไม่งั้นนะผมฆ่าแน่นะห้ามเอาของผมไปขายต่อเลยครับเพราะของผมว่ามันเน่าหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขารู้ฮะว่าของผมมันไม่ได้คุณภาพเอ้ยตังเราถึงแล้วดิโอเค มาเลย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  หมื่นสี่ร้อยฮะมาเราได้เครื่องแล้วปุ๊บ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 ว้าวเครื่องปั่นเรามาเลย เก้าพันสี่ร้อย เดี๋ยวในการพัฒนาไปเลเวลสองค่อนข้างหนักหน่วงแต่เพื่อกิจการของเราฮะกิจการเรามันกำลังไปได้ด้วยดีเราก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆโอ้ยามของเราได้แล้วคุณลูกค้าฮะไม่ต้องแย่งกันนะสินค้าของเราออกเรื่อยๆฮะคุณลูกค้าโอ้โหคนนี้ซื้อของเยอะไปเปล่าวะลูกค้าไปหยิบแยมเลยแยมอีกสองกระปุกไปหยิบมาซื้อเยอะขนาดนี้มันต้องแถมฮะโอ้เรามีอยู่ แปดพันเจ็ดร้อย ผมไม่เติม shelf ดีกว่าอ่านี่ไงผมเติมก่อนอ่าโอเค shelf ของเราก็ประมาณเลเวลสองแล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งสามารถจุสินค้าของเราได้เพิ่มซื้อของเยอะแถมหนักๆยิ่งซื้อเยอะยิ่งแถมหนักยิ่งลดราคาฮะคุณลูกค้าการขายของเราเราต้องให้ใจไปก่อนคุณลูกค้าถึงจะให้ใจเรากลับมาฮะอันนี้คือแบบเป็นหลักการของร้านของเรานะอาจจะไม่ถูกต้องแต่สำหรับผมแล้วมันถูกใจฮะ คุณลูกค้าตอนนี้เอาซอสจะแยมหรือจะซอสปะเนี่ย <laughs> ผมเรียกแยมแล้วกันมันเหมือนแยมแยมตอนนี้เราขาดเดี๋ยวเราต้องเติมก่อนต้องเติมก่อนคุณลูกค้ามากันใหญ่เลยทำตัวไม่ถูกแล้วเดี๋ยวผมว่าพัฒนาจนไปถึงสักตรงนี้เดี๋ยวว่ามาดูกันใน part หน้าดีกว่าว่าเราจะไปสุดที่ตรงไหนกันแน่ฮะสำหรับมินิมาร์ทโอ้โหฮะของเราฮะขอให้มีความสุขกับสินค้าที่ได้จากร้านเราไปฮะรับรองว่าเปิดออกมานี่กลิ่นฉุนแน่ๆเพราะว่ามันเน่าหมดเลยฮะ <laughs> คุณลูกค้าฮะเอาแค่ของไปนะฮะส่วนตังตรงนี้นะถ้ารู้นะว่าลูกค้าหยิบไปแม้แต่บาทเดียวนะผมจะหักคอลูกค้าซะไม่ไว้ใจเลยนะเราต้องรีบเก็บเงินเลยเดี๋ยวคุณลูกค้าขโมย <laughs> ทำให้ลูกค้ามีความสุขนี้แบบว่าพ่อมาเลยผมอยากขายของมากนะเอาจริงๆถ้าผมเคยขายแล้วไปไม่รอดฮะ <laughs> ชีวิตจริงกับในเกมนี่แม่งโคตรต่างกันนะน้องๆเคยขายของอยู่แป๊บนึงเจ๊งอะไม่ได้เจ๊งเพราะว่าไม่มีลูกค้านะฮะเจ๊งเพราะว่าผมไม่ขายของอะ <laughs> ผมเล่นอย่างเดียวเลยคุณลูกค้าฮะพอดีว่าร้านข้างๆเนี่ยเขาอยากให้ผมไปช่วยดูกิจการหน่อยฮะมันควรจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอไปแนะนำวิธีการเขานิดนึงนะฮะคุณลูกค้าแต่ผมไม่ปิดร้านนะผมไม่ปิดร้านผมให้ลูกค้ารอไปงั้นแหละ <laughs> เราไปดูร้านข้างๆเขาบ้างดีกว่าฮะเผื่อแบบว่าเขาจะมีอะไรให้เราช่วยหรือว่าเราสามารถเรียนโอ้โห เงินแม่งโคตรเยอะเลยเป็นไงเพื่อนกิจการตอนนี้มีอะไรปรึกษาเราได้นะเราอะเชี่ยวชาญด้านนี้มากเพื่อนบอกว่าไม่สนใจไม่สนใจขอทำมันเต็มเพื่อนนายต้องอัปเกรดก่อนอัปเกรดได้เลยนะหกพันหกนายคุณลูกค้าฮะพอดีว่าเพื่อนผมเนี่ยก็เป็นมือใหม่ครับผมก็ให้โอกาสเขานิดนึงนะของสดของใหม่คือร้านนี้มีหมดเลยนะฮะแต่ถ้าของเน่าไปร้านผมตรงนู้นได้เลยนะ อุ้ยเก็บเงินใหญ่เลยโอ้กลัวเราขโมยหรอไม่ขโมยหรอกฉันน่ะได้มรดกมาจากยายฉันฉันน่ะรวยวันได้เยอะร้านเพื่อนของเราคนนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นบ้างดีกว่าฮะเฮ้ยนายเราไปก่อนนะโอ้ยคุณผู้หญิงน่ารักคือเดี๋ยวผมช่วยนะฮะคุณผู้หญิงคิดตังเลยเดี๋ยวผมช่วยคนเรามันต้องค่อยๆขยับขยายไปฮะคุณผู้หญิงผมชอบคนขยันนะผมชอบจริงๆนะคุณสวยมากเลยคุณผมชมพูเอ้ยคุณผมม่วง <laughs> คุณคือสเปคผมอะให้อุ้ยทักทายเราด้วยเอ้ยตอบกลับหน่อย ให้ love you <laughs> เราขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูกิจการเรานิดนึงว่างๆก็ไปหาเราได้ที่สุดซอยเลยเจอกันนะจุ๊บๆนะคุณผู้หญิงฉันไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงอ๋อคุณผู้หญิงไม่ยากเลยคุณแค่เดินไปเดินมาเอามะเขือเทศไปวางไว้ตรงนู้นแล้วก็มาคิดตังค์โง่ๆแค่นี้เกมมันมีแค่นี้เลย <laughs> แล้วคุณผู้หญิงก็เอาเงินที่ได้จากตรงนี้ไปพัฒนาร้านต่อนะฮะก็ไม่มีอะไรยากเลยฮะเดี๋ยวผมอาจจะแบบว่าสอนคุณผู้หญิงได้นะร้านผมอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นร้านผมอยู่ตรงนู้นอยู่สุดซอยเลยอยู่ตรงนู้น <laughs> แล้วเจอกันนะฮะคุณผู้หญิงประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไปดูร้านผมก่อนนะฮะจุ๊บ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  <laughs> คุณลูกค้ารอใหญ่เลยคุณรอต่อคิวมาเป็นชั่วโมงกันเนี่ยมึงจะไปมาคิดตังค์คุยก่อน <laughs> คุณลูกค้าผมมาแล้วฮะมันต้องแย่งกันฮะขอโทษทีอะพอดีว่าผมไปดูร้านลูกน้องไงลูกน้องแถวนี้เขาต้องการคำปรึกษาขอบคุณที่ไว้วางใจเราแล้วก็ยืนเท้าขดเท้าแข็งเป็นชั่วโมงเพื่อรอผม <laughs> อุ้ยเรามีเงินอยู่หมื่นเจ็ดนะโอเคเราเติมตรงนี้แล้วแหละมาเลยเราจะได้อะไรเอ่ยตรงนี้คืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะอ๋อชั้นวางข้าวสาลีประมาณนี้โอ้น่าสนใจประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Roblox มินิมาร์ทของโอ้โหฮะร้านนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญฮะมีแต่ของเน่าของเสียให้คุณลูกค้า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายวู้